ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวชลก็มีสมุนไพรเป็นสมุนไพรป่านะคะ เป็นสมุนไพรที่ชอบเกิดในป่า หรือข้างทางนะคะ วันนี้ เห็นต้นปอกะบิดกำลังออกดอกนะคะ เป็นฤดูกาลของดอกปอกะบิดออกนะคะ ลักษณะใบของปอกะบิดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นในร้านขายยานะคะ เป็นฝักปอกะบิดที่ขายนะคะ แต่ หลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ว่าใบหรือต้นหรือดอกของปอกะบิดเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ทางสาวชลก็ได้พาเพื่อนๆมารู้จักกับสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีสรรพคุณดีมากๆเลยนะคะ ปอกะบิดนะคะ เป็นไม้พุ่ม สูงขนาดเล็กนะคะ สูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ลักษณะของ ต้น ดูกลมๆเรียวๆคล้ายเถาเปลือกนอกมีสีเทานะคะ และมีดอก ปอกะบิด รวมไปถึงฝักปอกะบิด ส่วนกลมจะเป็น เกลียวนะคะ มีความยาวประมาณ 2-3 นิ้ว ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อแก่จะเป็นสีดำนะคะ แห้งด้านในจะมี แห้งจะเป็นสมุนไพรนะคะ ที่ยังสามารถรักษาได้หลายโรคนะคะ วันนี้ไม่มีผลของปอกะบิดมาให้ดูนะคะ เป็นฤดูกาลของดอกปอกะบิดกำลังออกนะคะ เดี๋ยวถ้าปอกะบิด ถึงฤดูกาล ฝักแก่นะคะ ทางสาวชลจะได้เก็บภาพมาฝากให้เพื่อนๆรับชมนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกเรื่องสรรพคุณของปอกะบิดว่า ไอ้เจ้าต้นปอกะบิดต้นนี้มีสรรพคุณอะไรดีๆบ้างนะคะ 1 ปอกะบิดนะคะช่วยนะบำรุงกำลังนะคะ แก่น แล้วใช้เป็นยาบำรุงธาตุด้วยการใช้รากนะคะนำมาต้มเอาน้ำดื่มหรือ จะใช้เปลือกต้นนำมาต้มเป็นยารับประทานนะคะ โดยใช้ รากและต้นรวมกันนะคะ แก้อาการลงแดงนะคะ ด้วยการใช้ผลแห้งประมาณ10 กรัม นำมาต้มเอามา ดื่มแก้อาการ โดยการใช้ฝักแห้งนะคะ ช่วยแก้เสมหะด้วยการใช้รากนะคะนำมาต้มเอาน้ำดื่ม หรือจะใช้ ฝักแห้งผลแห้งนะประมาณ10 กรัมนำมาต้มน้ำดื่มนะคะ แก้อาการได้ดีค่ะ ช่วยธาตุพิการนะคะ โดยใช้รากหรือเปลือก ช่วยรักษาโรคเบาหวานด้วยการใช้รากนำมาต้มน้ำดื่มได้ค่ะ ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตนะคะ ช่วยรักษาโรคลำไส้ในเด็กนะคะ โดยการใช้ฝักนำมาต้มนะคะ ช่วยบำรุงน้ำเหลือง แก้น้ำเหลืองเสียโดยการใช้แก่นนะคะ ช่วยแก้อาการปวดท้องค่ะ ช่วยแก้โรคบิดนะคะ โดยการใช้รากนำมาต้มเอาน้ำดื่ม หรือจะใช้เปลือกต้นนำมาต้มเป็นยารับประทานได้นะคะ แก้อาการท้องร่วงด้วยการนำรากมาต้มเอา น้ำดื่มนะคะ หรือจะใช้เปลือกต้นนะคะ เป็นตำรับยา รับประทานนะคะ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยการใช้ผลแห้งนะคะ ประมาณ 10 ถึง 10 กรัมนำมาต้มน้ำดื่มนะคะ ประโยชน์ของปอกะบิดนะคะ ช่วยสมาน ช่วยไม่ใช่ช่วยสมานที่ขอโทษฝาดสมานนะคะ ช่วยรักษาแผลอักเสบนะคะ การที่ใช้สมุนไพรแต่ละชนิดต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีนะคะ สมุนไพรมีทั้งประโยชน์